กลับเข้าสู่รายการบ.บันดาลใจอีกครั้งนะคะ ช่วงนี้ค่ะต้องยอมรับว่าคนไทยนะคะยังคงตกอยู่ในภาวะของความเศร้าแล้วก็ความหดหู่นะคะอย่างรุนแรงเลยก็ว่าได้ในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาและในช่วงเดือนต่อๆไปอีกเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้ำบางที่ก็แห้งบางที่ก็อาจจะยังกำลังจะแห้งนะคะเพราะฉะนั้นค่ะกำลังใจแล้วก็การให้กำลังใจกันหรือว่าการที่เราพูดในเรื่องดีๆให้แก่กันเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากที่สุดเลยนะคะวันนี้ค่ะเตยขออนุญาตค่ะหยิบเอาทิปส์หรือว่าเรื่องราวดีๆจากหนังสือเล่มนี้มาฝากกันดีกว่านะคะหนังสือพลังแห่งการเอาชนะค่ะ จะหยิบเอาในหัวข้อของเรื่องของการขจัดความทุกข์ดีกว่านะคะมาพูดถึงกันค่ะก็ในนี้ได้บอกเอาไว้นะคะว่าเอ่อก่อนที่เราจะเอาชนะความทุกข์ได้เนี่ยอย่างน้อยค่ะอย่างแรกเราต้องยอมรับซะก่อนว่าทุกข์นี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ทราบค่ะว่าข้อแรกเนี่ยก็ยากแล้วนะคะการที่เราจะยอมรับเพราะเป็นเตยเองเราก็มีความรู้สึกว่ามันไม่จริงมันไม่จริงแน่นอนเลยประมาณนี้นะคะแต่ยังไงซะเราต้องยอมรับให้ได้ค่ะว่าเออมันเกิดขึ้นไปแล้วมันเกิดขึ้นแล้วเราจะทำยังไงตอนนี้เราเป็นทุกข์อยู่เพราะถ้าเราแบบยังติดอยู่นะคะว่าโอ๊ยมันมันไม่มีทางเป็นไปได้แล้วมันไม่เกิดมันจะติดอยู่อย่างนั้นค่ะไม่มีไม่มีทางหาทางออกได้นะคะเมื่อเรายอมรับแล้วว่าทุกข์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นเพราะอะไรแล้วก็มันมีอะไรเป็นสาเหตุอย่างเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องราวของภัยธรรมชาติแต่ถ้ามันเกิดขึ้นไปแล้วเราควรจะคิด step ต่อไปว่าเราจะทำยังไงดีกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นค่ะข้อสองนั่นก็คือว่าวิธีที่จะแก้ปัญหานั่นเองพอเราทำใจยอมรับแล้วค่ะว่ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วนะ นะเราไม่โกหกตัวเองค่ะเรามานั่งหาวิธีแก้ไขดีกว่าว่าเออมันควรจะเป็นยังไงลองนึกนะคะว่าเราเขียนไปเลยว่าเอ๊ะเราแก้ไขข้อที่หนึ่งอย่างนี้ดีไหมข้อที่สองแบบนี้ดีไหมวิธีที่สามแบบนี้ดีไหมอย่างน้อยค่ะระหว่างที่เราใช้เวลาในการที่คิดหรือว่าให้สติกลับมาเนี่ยมันจะช่วยให้เรามองอะไรได้สว่างมากขึ้นนะคะข้อที่สามค่ะนั่นก็คือการเรียนรู้ทุกข์ของคนอื่นนะคะเพื่อเป็นทางจัดการทุกข์ของตัวเองอย่าคิดว่าฉันโชคร้ายจังเลยฉันทุกข์อยู่คนเดียวเองไม่มีใครเดือดร้อนเท่าฉันบ้านฉันทำไมน้ำมาถึงเอวบางคนบ้านถึงอกบ้านคนอื่นเขาไม่เห็นท่วมเลยถ้าเราคิดอยู่อย่างนี้ค่ะเราจะติดอยู่กับความทุกข์นี้ไปอีกนานมากแต่ว่าถ้าเกิดเราเอาเรื่องราวความทุกข์ของคนอื่นมามานึกถึงนะคะอย่างเช่นถ้าบ้านคุณน้ำท่วมถึงหน้าอก คุณลองนึกแล้วกันว่าบ้านอื่นที่เขาท่วมถึงหน้าอกและเขาพิการด้วย เขาทุกข์กว่าเราไหมคะเราจะมีรอยรู้สึกว่ามีรอยยิ้มเกิดขึ้นได้ว่าเออเราโชคดีกว่าเขาแล้วอย่างน้อยเรายังมีโอกาสที่จะเดินออกจากบ้านหรือว่าพายเรือออกจากบ้านได้ไม่เหมือนกับคนอื่นที่อาจจะทุกข์กว่าเราโดยที่นอนเป็นอัมพาตอยู่บ้านแล้วต้องให้คนอื่นเข้ามาช่วยเหลือกว่าจะมาถึงผ่านไปอีกหลายวันมากแค่นี้ค่ะเราก็จะมองเห็นว่าเรื่องของเราเนี่ยยังโชคดีกว่าคนอื่นอีกมากนะคะข้อที่สี่ค่ะสลัดทุกข์ให้หลุดพ้นออกไปนะคะนั่นก็คือว่าเวลาที่เราย่ำแย่หรือมีปัญหา เราต้องต้องพยายามนึกค่ะว่า เอ๊ะ เออ ทุกข์เหล่านี้มันเกิดขึ้นเป็นชั่วคราว มันมาแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ไปนะคะ อย่ามัวแต่ยึดติดอยู่ที่ว่า โอ๊ย ทำไมมันทุกข์ขนาดนี้ ฉันเกิดมาทั้งที ทำไมฉันถึงน้ำท่วมจมขนาดนี้ เงินฉันที่สะสมไว้อยู่ มันก็มีไม่เพียงพอ คือถ้านึกในทางที่ลบๆๆไปเรื่อยๆเนี่ย สุขภาพจิตเราก็เสียค่ะ สุขภาพจิตเสียปุ๊บ มันไม่มีกำลังใจในการทำอะไรต่อไป มันไม่มีโอกาสที่เราจะเห็นทางสว่างได้ เพราะฉะนั้นพยายามนะคะ สลัดความทุกข์นี้ออกไปให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็ตาม แต่ตรงนั้นค่ะ คืออย่าไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ คือทำจิตใจให้สงบค่ะ จิตใจให้สงบ คือเราพอทำมาเรื่อยๆหลายสเต็ปแล้ว พอจิตใจให้สงบคืออะไร บางคนอาจจะเป็นการสวดมนต์อยู่บ้านก็ได้ หรือว่าเล่นกับลูกหลานภายในบ้าน หรือว่าอาจจะเป็นอ่านหนังสือดีๆสักเล่มหนึ่งอ่าอย่างเช่นหนังสือที่เตยแนะนำในวันนี้ก็ได้ อย่างน้อยค่ะ ทำให้คุณไม่ฟุ้งนะคะ แล้วก็ไม่คิดเตลิดเปิดเปิงออกไปว่า โอ๊ย ฉัน ฉันเกิดมาทั้งทีไม่อยากเลย ฉันแบบไม่อยู่แล้วดีกว่า ไปฆ่าตัวตายดีกว่า ซึ่งตรงนั้นมันเป็นทางออกที่ผิดๆนะคะ การที่บางครั้งเราอยู่สงบนิ่ง อยู่กับเรื่องอะไรสักอย่างที่เราชื่นชอบ บางคนน้ำท่วมแล้วไม่มีโอกาสออกไปข้างนอก ถือซะว่าเป็นช่วงดีจังหวะดีๆที่ฉันได้อ่านหนังสือดีๆอยู่ที่บ้านนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่ทำให้สัมพันธภาพในครอบครัวเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ต้องขอบคุณนะคะ หนังสือพลังแห่งการเอาชนะนะคะ ข้อมูลดีๆที่ให้กับเราในวันนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะ สนใจอยากจะอ่านหนังสือนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เป็นเซตหนังสือเลยนะคะ ก็จะมีหนังสือทั้งหมด สาม เล่มค่ะ เป็นหนึ่งชุด เป็นหนังสือที่คุณจุฑามาศ ณ สงขลาเขียนเอาไว้นะคะ ก็จะเป็นหนังสือพลังแห่งการเอาชนะ แล้วก็มีหนังสือถ้าหัวใจร้องไห้ไม่ต้องฝืนยิ้มหรอกนะคะ ก็มีอีกอีกอันหนึ่งคือสมาธิ ห้า นาทีชีวิตดีตลอดไปสามเล่มนี้ค่ะ ปกติราคานะคะ ห้าร้อยสามสิบ บาทค่ะ ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ถ้าเกิดว่าสั่งซื้อตรงค่ะ กับสำนักพิมพ์ More of Life เท่านั้นนะคะ เพียงแต่โทรเข้ามาที่หมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะ ก็จาก ห้าร้อยสามสิบ บาท จะลดเหลือ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่ยื่นหนังสือดีๆให้กับคนที่คุณรักในช่วงปีใหม่นี้ก็ได้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะนะคะ วันนี้ค่ะเป็นเรื่องราวดีๆค่ะ ที่เอามานำเอามาฝากกันนะคะ แล้วก่อนจากกันไปนะคะ ฝากไว้นิดนึงค่ะ ว่ารายการบ.บันดาลใจค่ะ เราพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์ค่ะ ตอน สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ แล้วเราก็รีรันด้วยในวันจันทร์เช่นกันตอน หนึ่งทุ่มถึงทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็วันเสาร์ตอน ห้าทุ่มถึง ห้าทุ่มครึ่งวันนี้ค่ะเตยแล้วก็ทีมงานบ.บันดาลใจนะคะ ขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้า ดูซิว่าใครเป็นแรงบันดาลใจ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ